สวัสดีครับ เอลจาก ThaiWater นะครับผม ในวันนี้นะครับเราก็จะมาสอนวิธีการอ่านค่าฉลากหลังแผงโซลาร์เซลล์เราจะได้รู้ว่าแผงโซลาร์เซลล์ของเราเนี่ยครับสามารถเอาไปใช้งานกับอะไรได้บ้าง แผงกี่วัตต์ กินไฟเท่าไหร่ แล้วค่าต่างๆนะครับ มันคืออะไรกันบ้างนะครับผม ในตอนนี้นะครับผมก็จะมีแผงที่ว่าเราจะมาอ่านค่ากันก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์ 20 วัตต์นะครับผม แล้วก็แผง 40 วัตต์นะครับอันเริ่มเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าการอ่านค่าแล้วก็เอาไปต่อใช้งานอื่นๆเนี่ยมันต้องดูค่าอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ก่อนไปดูคลิปกัน ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง ให้ช่อง ThaiWater ของเราด้วยนะครับ หากมีข้อสงสัย สอบถามปัญหาการใช้งาน หรือต้องการสั่งซื้อสินค้า สามารถแอดไลน์ ThaiWater ของเราได้เลยนะครับ ครับ ก็มาดูฉลากหลังโซลาร์เซลล์ 20 วัตต์กันก่อนนะครับผม ถามว่าทำไมตัวนี้เป็น 20 วัตต์ เพราะแผงมันบอกไว้ว่าเป็น 20 วัตต์นะครับผม ก็ด้านบนนะครับ ตัวนี้เป็น Saneluz นะครับ ก็จะเป็นยี่ห้อนะครับผมของโซลาร์เซลล์ แล้วก็โซลาร์เซลล์ก็จะบอกโมดูลนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นว่าเป็นโซลาร์เซลล์โมดูลนะเอาไปประกอบได้ โมเดลก็คือรุ่นนะครับ เป็น SZ Solar Module 12 โวลต์ 20 วัตต์นะครับผม ประเภทนะครับเป็น Polycrystalline ก็คือเป็น Amorphous นะครับ เป็นแผงโซลาร์เซลล์ที่เป็น ผลึกผสมนะครับ ตัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับจะมีผลึกอยู่ 2 แบบนะครับ เป็น monocrystalline กับ polycrystalline นะครับ mono ก็จะเป็นผลึกเชิงเดี่ยวนะครับ ตัวนี้จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์สีน้ำเงินเข้มหน่อยนะครับ ราคาจะแพงกว่า ประสิทธิภาพสูงกว่า อายุการใช้งานนานกว่านะครับ แต่อย่างที่รู้ก็คืออะไรที่มันดีกว่า มันก็จะแพงกว่านะครับผม กว่าทุกอย่างเลย อันนี้เป็น maximum operating voltage ก็คือแรงดันที่ แผงโซลาร์เซลล์สามารถจ่ายได้ในขณะที่ทำงานนะครับ ก็ถ้าสมมุติเราใช้กำลัง 20 วัตต์นะครับ แล้วแสงมาเต็ม ตัวนี้ครับ จะให้แรงดัน 12 โวลต์ที่กระแส 1.66 แอมป์นะครับผม อันนี้ก็อย่างที่รู้ 12 คูณ 1.6 เท่ากับ 20 วัตต์นะครับ ถ้าใช้กำลังเท่านี้ก็คือเราจะได้แรงดัน 12 โวลต์ กระแส 1.66 แอมป์นะครับ แล้วก็กำลังไฟฟ้า 20 วัตต์นะครับผม ก็จะเป็น maximum power output นะครับ กำลังไฟฟ้าออกสูงสุดตัวนี้คิดที่แสงแดดจัดนะครับผม ค่าแสงแดดจัดคืออะไร Standard Test Condition นะครับ คือค่าแสงที่ อุณหภูมิ 25 องศานะครับ กำลังของแสงแดดอยู่ที่ 1,000 วัตต์ต่อตารางเมตรนะครับ STC แล้วก็ค่า AM นะครับ เป็นค่า ดัชนีหักเหในบรรยากาศเนี่ยจะอยู่ที่ 1.5 นะครับผม ก็คืออากาศค่อนข้างปลอดโปร่งเนี้ย แผงจะให้กำลังสูงสุด 20 วัตต์ แรงดันขณะทำงานอยู่ที่ 12 โวลต์นะครับ Maximum Operating Voltage แล้วก็กระแสขณะทำงานสูงสุดอยู่ที่ 1.66 แอมป์นะครับ Maximum Power Current นะครับผม แล้วก็มาดูตัวนี้ครับ Open Circuit Voltage คือแรงดันของแผงขณะที่เรายังไม่ต่อโหลดนะครับ แรงดันจะขึ้นไปอยู่ที่ 14.16 โวลต์นะครับ ตัวนี้ครับ จะมีผลต่อการออกแบบขนาดสายไฟเวลาเราต่อพ่วงนะครับ ว่าเราควรจะรองรับแรงดันได้เท่าไหร่นะครับ ซึ่งมันจะเกี่ยวกับ Max System Voltage ด้วยนะครับผม มาดูตัวนี้ก่อนครับ Short Circuit Current ก็คือกระแสขนาดช็อตวงจรนะครับ ก็คือเราเอาขั้วบวกขั้วลบของโซลาร์เซลล์นะครับมาช็อตกัน นะครับ มันจะเกิดกระแสสูงสุดอยู่ที่ 1.86 แอมป์นะครับ เอาไว้คำนวณขนาดพวก circuit breaker หรืออุปกรณ์ป้องกันการลัดวงจรต่างๆนะครับผม Max System Voltage ตัวนี้อยู่ที่ 1,000 โวลต์ หมายความว่าตัวโซลาร์เซลล์เนี่ยครับเราสามารถมาต่ออนุกรมได้นะครับ แรงดันไม่เกิน 1,000 โวลต์ ถ้าเราใช้แผง 20 วัตต์ตัวนี้ครับ เราต้องคำนวณจาก Open Circuit Voltage คือ 14.16 โวลต์ ใช่ไหมครับ เราก็เอา 1,000 หาร 14.16 ก็จะได้จำนวนแผงที่สามารถต่ออนุกรมออกมาได้นะครับผม แล้วก็ Dimension ก็คือขนาดนะครับ แล้วก็ STC นะครับ ก็เงื่อนไขในการทดสอบที่ว่าจะให้ค่าเหล่านี้ออกมานะครับ ทวนอีกครั้งนะครับ เวลาในการอ่านโมเดล 12 โวลต์ 20 วัตต์ ชนิดแผงเป็นอะไร polycrystalline หรือ monocrystalline นะครับ ผลึกเชิงผสมหรือผลึกเชิงเดี่ยว กำลังไฟฟ้าสูงสุดออกเท่าไหร่อันนี้ 20 วัตต์ที่แดดจัดนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติทำงานที่ถูกต้องแรงดันไฟฟ้าจะให้ออกมาที่ 12 โวลต์ กระแส 1.66 แอมป์นะครับ ก็ถ้าไม่มีโหลดนะครับ มาต่อแล้วแดดจัดไฟฟ้าระหว่างขั้วบวกลบจะอยู่ที่ 14.16 โวลต์นะครับ แล้วก็ถ้าแดดจัดแล้วเราเอามันมาช็อตกัน นะครับ แรงดันมันจะตก มันจะมีกระแสไหลอยู่ที่ 1.86 แอมป์นะครับผม แล้วก็ Max System Voltage ก็คือแรงดันที่ว่าแผงสามารถรับอนุกรมได้นะครับ เพราะการต่ออนุกรมเนี่ยแรงดันมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ มันอาจจะทำให้โซลาร์เซลล์เสียหายได้ อันนี้ก็จะเป็นค่าของแผงโซลาร์เซลล์ 20 วัตต์นะครับ หลักๆ ค่าที่จะมีครับจะบอกประเภทผลึก กำลังไฟฟ้า แรงดันไฟฟ้านะครับ Open Circuit Voltage Short Circuit Voltage นะครับ แล้วก็ Max System Voltage ค่าพวกนี้จะต้องบอกมานะครับผม ยี่ห้อหรือโมเดล อันนี้ไม่ค่อยเป็นไร แต่ว่า แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็น STC นะครับ คือถ้าเราไม่รู้เนี่ยให้รู้ว่าแสงแดดจัดจะอยู่ที่ 1,000 วัตต์ต่อตารางเมตรนะครับ ดัชนีหักเหในชั้นบรรยากาศอยู่ที่ 1.5 แล้วก็อุณหภูมิอยู่ที่ 25 องศา เพราะว่าถ้าโซลาร์เซลล์อุณหภูมิสูงขึ้น มันประสิทธิภาพจะลดลงนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู ฉลากของแผง 40 วัตต์กันเลยนะครับผม ครับ มาดูที่แผงโซลาร์เซลล์ 40 วัตต์นะครับผม ตัวนี้นะครับจะเป็นของยี่ห้อ Solarland นะครับ เห็นไหมครับ บอกไว้ก่อนเลย model number เหมือนกันนะครับ เหมือนตัว Cenerus ก็จะบอกไว้ ตัวนี้เป็น SLP 04012 นะครับ ถึงจะบอกว่า 12 แต่ว่าแรงดันตัวนี้เป็น 17.2 โวลต์นะครับผม อ่ะ เราข้ามไปก่อน เดี๋ยวเรากลับมาดูที่ Max Power นะครับ อย่างที่บอกไป Pmax ตัวนี้ แผงโซลาร์เซลล์ให้กำลังไฟฟ้าสูงสุดอยู่ที่ 40 วัตต์นะครับผม แรงดันเป็น 17.2 โวลต์ ไม่ใช่ 12 โวลต์แล้วนะครับผม ก็แผงตัวนี้ครับสามารถนำไปใช้กับตัว Control Charger ได้อยู่นะฮะ แต่การต่อตรงอุปกรณ์ต้องดูด้วยว่า ถ้าเป็นอุปกรณ์ 12 โวลต์ต่อตรงนะครับ แรงดันที่ออกมานะครับ ไม่ใช่ 12 โวลต์นะครับ เป็น 17 โวลต์ ต้องดูด้วยว่าอุปกรณ์สามารถรับได้ไหม ถ้าเป็นมอเตอร์ใช่ไหมครับ 12 โวลต์เนี่ยมีความทนทานพอที่ว่าจะรับแรงดันขนาดนี้ได้ไหมนะครับ ถ้าไม่ได้ก็ไม่สามารถต่อตรงได้นะครับผม อย่างที่บอกไปว่าดูค่าตัวนี้มีผลต่อการต่อตรงนะครับ ว่าอุปกรณ์สามารถใช้งานได้ไหม กระแสไฟฟ้าสูงสุดนะครับ ใช้ที่ 40 วัตต์จะอยู่ที่ 2.32 แอมป์นะครับผม กระแสสูงสุดเราก็โอเค กระแส 2 แอมป์ขนาดสายหน้าตัดที่ใช้เป็นสายโซลาร์เซลล์ควรจะเป็นเท่าไหร่นะครับ สาย PV ถ้าต่อเอาอนุขนานกันเนี้ยใช่ป่ะครับ อย่างเมื่อกี้เราอธิบายไปแล้วอนุกรมนะครับ Max System Voltage นี่คือการต่ออนุกรม ส่วนการขนานเนี่ยเราก็ต้องมาดูขนาดสายนะครับ ว่าแผงเนี่ยผลิตกระแสได้เท่าไหร่นะครับ Open Circuit Voltage นะครับอยู่ที่ 21.6 โวลต์ ถือว่าสูงมากนะครับ เกือบ 24 โวลต์ แล้วก็ Short Circuit Current นะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ 2.57 แอมป์นะครับ ก็เอาขั้วบวกลบมาช็อตกันได้ 2.57 แอมป์ ขั้วบวกลบวัดไฟตอนไม่มีโหลดได้ 21.6 แอมป์นะครับ แล้วก็ถ้าต่อโหลด 40 วัตต์พอดีนะครับ มันควรจะให้ Voltage ที่ 17.2 และกระแส 2.32 แอมป์นะครับ ก็โซลาร์เซลล์ตัวนี้เหมาะกับการต่อผ่าน Control Charger มากกว่านะครับผม แล้วก็อย่างที่เห็นครับ STC เท่ากันตัวเมื่อกี้เลยนะครับ เป็น 1,000 วัตต์นะครับ ค่า AM นะครับ ดัชนีหักเหในบรรยากาศ 1.5 นะครับผม แล้วก็อุณหภูมิ 25 องศา เอ๊ะ แล้ว Max System Voltage ตัวนี้ไปอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ครับ ตัวเล็กๆเลยเห็นป่ะครับ ใต้ IEC 61215 นะครับผม 600 โวลต์ Maximum System Voltage นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับต่ออนุกรมจะได้ต่ำกว่าแผงที่แล้วนะครับผม การใช้งานก็อย่าลืมเอาตัวแรงดันสูงสุดที่แผงน่าจะเป็นก็คือ Open Circuit Voltage นะครับ หารจำนวนจาก 600 นะครับ ก็จะได้จำนวนแผงตัวนี้ที่สามารถต่ออนุกรมได้นะครับผม เห็นไหมครับ การอ่านค่าไม่ใช่เรื่องยากนะครับผม อ่านดูก็ได้กำลังไฟฟ้าเท่าไหร่ แรงดันไฟฟ้าเท่าไหร่ กระแสสูงสุดเท่าไหร่ เอาไปตอนคำนวณเบรกเกอร์นะครับ แล้วก็ขนาดสายไฟ เพราะว่าสายไฟพื้นที่หน้าตัดไม่พออาจจะส่งผลต่อแรงดันที่ตกคร่อมและปริมาณกระแสที่สามารถไหลได้ จะทำให้โซลาร์เซลล์ประสิทธิภาพลดลงนะครับ Open Circuit Voltage นะครับ การต่ออนุกรมจะทำให้แรงดันในสายไฟฟ้าสูงขึ้น ต้องใช้สายไฟที่รองรับแรงดันได้มากขึ้น ฉนวนหนาขึ้นนะครับผม Short Circuit Current นะครับ เอาไปคำนวณขนาดเบรกเกอร์นะครับว่า ถ้าเกิดมันมีไฟช็อตเนี้ยมันควรจะรีบตัดเท่าไหร่ไม่งั้นอาจจะทำให้แผงโซลาร์เซลล์เสียหายได้นะครับผมการอ่านค่าพวกนี้นะครับมีผล ต่อการคำนวณต่างๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมตัวค่า maximum system voltage ด้วยนะครับผม แล้วก็ทุกๆค่าที่ test นะครับจะอยู่ที่STC นะครับผม เพราะฉะนั้นบางทีแผงมันอาจจะมี ค่าที่ให้แรงดันสูงกว่านี้นิดหน่อยแต่มันไม่เกินนี้หรอกครับ Open Circuit Voltage กับ Short Circuit Current นะครับผม คร่าวๆประมาณนี้สำหรับการอ่านค่าแผงโซลาร์เซลล์อย่างว่องไวนะครับผม เป็นไงครับการอ่านค่าแผงโซลาร์เซลล์ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับผมเพื่อนๆเองก็อ่านได้นะครับหากเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้นะครับ ฝากกดถูกใจกดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่อง ThaiWater ของเราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ครับเอลจาก ThaiWater ก็คงต้องขอลาทุกท่านไปก่อน พบเจอกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ